รอเบิ่งเห็ดก่อน <laughs> เห็ดระโงก โอ้ เห็ดอะไร เก็บมาแต่ไสนะครับ งามเด้อ
บ้านเฮาครับ
โอ้ เห็ดบ้านเฮาเบิ่ง ถุงละ 200
เลือกเอาครับ เลือกเอา 100 เดียวครับ เห็ดระโงก ข้างล่างก็ 100 เดียวนะครับ
ยัง เดี๋ยวรอเบิ่งก่อนครับเนี่ย รอไปเบิ่งกันนะเจ้า สะออนเห็ด เก็บมาแต่ไสคักแน่เด้อ เห็ดระโงก 100 หนึ่ง 80 เดี๋ยวย่างรอเบิ่งก่อนครับ ทางพุ้นก็เห็ดตะไคร้คือกัน เห็ดเผิ้ง โอ้ เห็ดเผิ้งมามีอยู่ ปาด รุ่นบักบ่ได้โพขี้ดินเลยตัวน่ะ
80 บาทครับ
นางนั่นเด้อ มีเห็ดหยัง เฮาไปเบิ่งกันนะ ฮะ บ่ค่อยมีไอ้เห็ดหยัง ครับ
เอาไปจ้า โลเป็นโลนะคะ เต็มโลเลย
เต็มโล เห็ดปวก
350 บาทจ้า
มีเห็ดปวกปนมาด้วยอยู่นะ
รวมอยู่ข้างล่างนี่ 200 นี่ ตะกร้าใหญ่
เออ
สองอย่าง
สะออนเห็ด เห็ดปวกก็มี
เอาเลยจ้า เป็นเห็ดรวม 200 คุ้มค่าเลยจ้า
ถุงเท่าใดเห็ดปวกนะ มันบาน โอ้ สะออนเห็ดตะไคร้ เท่าใด ถุงนี้เท่าใดก่อนนะครับ 350 โลหนึ่ง ปาด ไปเก็บมาใส่ข้างในเถอะ ข้างล่างเต็มอยู่
ได้เห็ดระโงก
เห็ดระโงกบ่มีอยู่นะ นั่นเห็ดเผิ้ง
ค่าโชเฟอร์ ค่าโชเฟอร์
ว่าอะไร ไป เอาย่างกลับไป ย่างได้เห็ดหยังมาฝากเราบ้างนะ เลาะเบิ่งเห็ดอีกครับ สะออนหลายครับ
100 ครับ เห็ดไข่น้อยครับ ตัดตีนแล้ว
ตัดตีน
150 ครับ
อ๋อ
100 เดียวบ่ได้
โอ้ย มันหลายอยู่เลยครับ อันนั้นสี่ถุง 80 บาทครับ
เดี๋ยวเราคนหลาย เห็ดระโงกอยู่ฝั่งนี้
ถุงละ 50 สามถุง 100
เบิ่งครับ สะออนเห็ด เพิ่นไปเอามาแต่ไสหลายแท้
เห็ดอ้าย
เห็ดระโงก ป๊าด เห็ดตะไคยังมางามแท้
100 เดียวเลยครับ เอาเลยครับ ขายเลย ขายเลย
100 เดียว 100 เดียวจ้า จาก 150 ได้ 100 เดียวมันค่ำ ถุง
ละ 100 เหรอครับ
จ้า อันนี้เท่าไหร่
ข้างล่าง 100 โอ้ ข้างล่างมันมีบานนำเนาะ
แม่นครับ หกถุง 500
หกถุง 500
50 ลดเหลือ 100 มันค่ำแล้ว ได้เวลาลดแล้วบาท
นะครับ บ่แม่นมีร้านเดียว <laughs> สะออนเห็ดคัก
บาทน้ำ 80
อุ้ย
200 มีแต่ตุ่มๆ เลยครับ เอาไปแกงเอาดอกน้อย แกงเอาดอกใหญ่
สองถุงพอปะ
เอาละ เอาสองถุง
สรุปแล้วได้สองถุง อาจจะ เฮ้ย
อันนั้นล่างค่ะ
เออ
อันนี้เสียต้มแล้วยี่ห้อ
ตะไคร้ เท่าใดก่อนนะครับ เห็ดตะไคร้นะ 200 สิ
200 หรือ 150
200 ครับ
แม่งอีนู่นนะ
อีนู่น 100 เดียวครับ
สะออนเห็ดป๊าดหลายครับ
เอาตัดสินใจ
100 หนึ่งที่จะมีอยู่ของบ้านกู 100 หนึ่งจะมีตุ่มๆ นั่นละ 100 หนึ่งตรงนั้นล่ะ
ก็มีตุ่มมีบานปนกันข้างล่าง สรุปแล้วได้แต่เห็ดระโงกสองถุง ครับ เห็ด สะออนเห็ด จอดซื้อเห็ดครับทางหนึ่งนะ บ่ได้ฮอดไสง่ายดอก
เห็ดเผาะแล้วว่าไม่ออก
น่ารักค่ะ 150 170 ก็ได้จ้า ได้แล้ว
สะออนละเห็ดออกคักออกแน่แท้นะครับ ได้ละถุงหนึ่ง ขึ้นรถกลับบ้านได้